ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับหรืองาน cut หรือการตัดนะครับนะอาจจะเป็น area พื้นที่ที่อยู่หน้าร้านนะครับ ต้องยอมความจริงนะครับว่าการทำงานในรูปแบบนะครับ KTO Academy เนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่า apply นะหรือประยุกต์นะครับหรือเอาแนวทางต่างๆ อาจจะเป็นบนรถนะครับบัสนะครับหรือตลอดจนถึงเครื่องบินนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะให้บริการได้ทุกรูปแบบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับนะก็นางแบบนะครับนะอาจจะเขาเรียกว่าเดินหรือลักษณะของการเหินไม่ไหวเราก็สามารถที่จะให้บริการถึงหน้าร้านนะครับ หรือลักษณะของ บ้านของท่านนะครับ อันนี้เป็นการเล่าสู่ดีกันนะว่าการทำงานในรูปแบบของนะครับการคัดหรือการตัดในแนวของผมสั้นๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นกึ่งของใช้เป็น scissor over comb หรือการใช้หวีรองนะครับที่สามารถที่จะ cut หรือตัดได้นะครับในกึ่งคล้ายๆแบบ skinhead นะครับคำว่า skinhead ก็คือการตัดในลักษณะของการสั้น ทั่วไปที่เราเห็นเป็นแนวของผมชายเนี่ยเขาจะใช้ number นะครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับว่าคือการตัดในกึ่งของ short hair เลย หรือเป็นผมสั้นเลยนะครับ แต่การที่อ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เนี่ยเรามาประยุกต์จุดหมายก็คือนะครับเราต้องการให้เห็นนะครับความเนียนหรือความแนบนะครับว่าการที่เราใช้เป็น scissor cut หรือเป็น clipper cut เนี่ยมันสามารถที่จะเทียบเทียมกันได้ ส่วนความเร็วแน่นอนนะครับนะ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยเขาต้องเร็วกว่านะครับ ส่วนการเนียนหรือการมีขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของนวลของผมเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักนะครับ บางทีบางท่านกลัวนะครับว่าการที่เราหยิบปัตเตอร์เลียน หรือหยิบ clipper มาเนี่ยนะครับกลัวเหมือนว่าต้อง เขาก็ชอบสั้นนะครับ แต่เขาบอกว่ามันเหมือนกับสั้นไป <laughs> แต่การใช้กรรไกรแล้วเขาบอกดูแล้วมันไม่สั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็นะครับก็เรียกว่าแปะเอียนะครับ ภาษาจีนก็คือ same same นะครับ <laughs> เหมือนกันนะครับนะแต่จริงๆต้องยอมรับว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ครับวันนี้เรานะครับสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับเราเอาแนวทางของงาน cut หรือการตัดในแนวกึ่งของ short hair หรือเป็นแนวของผมสั้น หรือเป็นกึ่งของ twiggy นะครับอ๋อได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาที่จิงเกิลนะครับหรือเป็นที่ลอนดอน Academy หรือที่นะครับอังกฤษนะครับเรานำพานะครับในการตัดในกึ่งของ skinhead หรือเป็นแนวของผมสั้นนะครับครูอาจารย์นะครับเขาสอนเลยนะครับว่าการทำงานในรูปแบบนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็นะครับก็คือการวางหวี จุดหมายก็คือนะครับถ้าเรากดให้แนบเนี่ยปลายลายแนวหรือกรอบลักษณะของทรงเนี่ยจะออกมาได้ smooth แต่อย่าให้ปักหลักหรือจิกเข้าไปนะครับ ควรจะต้องใช้นะครับกดให้แนบแล้วก็ปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบปลายชายแนว หรือลักษณะของรูปลักษณ์ของทรงนะครับจะเห็นนะครับ crown area นะครับ back part โครงสร้างศีรษะนะครับเขาจะออกมาได้ดูเด่นหรือกึ่งของความสวยงาม ว้าวเลยนะครับแข่งชั่วพริบตาเดียวนะครับขอบปลายชายแนวนะครับออกมาได้โดดเด่นนะครับเสร็จแล้วนะครับออสขยับมาในโซนของซีกด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับการที่เราใช้นิ้วหรือการนิ้วหนีบนะครับเพื่อเราต้องการให้ผมข้างหน้าเขามีเนื้อผมนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราต้องการนะเขาเรียกว่าให้แบนให้แฟบหรือให้ลักษณะของ smooth หรือขนาดสั้นเลยเนี่ยเราใช้เป็น scissor over comb หรือใช้หวีรองกรรไกรเนี่ยเขาจะออกมาได้เนียนหรือลักษณะของการสั้นในกึ่งของ skinhead เลยนะครับเป็นการนำพานะครับเป็นการที่เรามา mix หรือมาประยุกต์นะครับหรือการทำงานในลักษณะรูปสีสันดีกว่านะครับว่าบางครั้งนะครับเรานะครับอาจจะไปเจอลักษณะของกึ่งของผมชายนะครับหรือเป็นแนวของ barber แต่ <coughs> อาจจะไม่ได้ติดเขาเรียกว่า เลี่ยนไปนะหรือ clipper ไปเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์หรือการทำงานที่เราใช้กรรไกรเนี่ยมาแทนกันได้นะครับส่วนการที่จะออกมาได้สั้นนะครับหรือเนียนออกมาได้เนียบเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดหรือลักษณะของความแม่นของแต่ละท่านนะครับตรงนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกันนะเพราะการทำงานในรูปแบบเนี่ยผมเชื่อนะครับหลายๆท่านมีความสามารถและมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับส่วนจะว่าคนนี้ตัดได้ดีอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับเราไม่คุยกันไม่ว่ากันเสร็จแล้วเราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านขวานะครับเช่นเดียวกันนะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงจะเห็นนะครับมุมฉากองศาลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงเนี่ยที่เราใช้หวีบางนะครับอย่าลืมนะครับใช้โซนซีกที่บางนะครับกดให้แนบไปนะครับปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบปลายชายแนวหรือสัดส่วนออกมาให้เขา smooth นะครับหรือกลมกลืนนะครับหรือเนียนออกมานะครับส่วนนะครับตรงไหนที่มันยัง trim ลมเล็มหรือลักษณะของการโผล่ออกมาเราใช้หวีเช่นเดียวกันนะครับลองกดดูนะครับหรือพลิกข้างอย่างที่ผมทำอยู่นะครับนะจะเห็นนะครับทุกสัดส่วนนะครับออกมาได้เนียนหรือมีออกได้กึ่งของความโดดเด่นนะครับหรือเป็นกึ่งของแนวของ skinhead หรือเป็นแนวของ short hair หรือเป็นแนวของที่ออสไปศึกษาเรียนรู้นะครับที่จิงเกิลนะครับหรือเป็นที่ London Academy หรือที่อังกฤษนะครับเป็นการเอาความรู้ดีกว่านะครับเป็นการที่เอางานเอาการเป็นการที่เราเอาหลักการของการ cut หรือการตัดในแนวของลักษณะกึ่งคล้ายๆแบบรองทรงหรือเป็นกึ่ง skinhead นะครับมาเล่าสู่กันฟังเสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในตัวเชื่อมต่อนะครับความหมายก็คือโซนของซีกด้านหน้า <coughs> ที่เรา cut นะครับเราตัดไปแล้วใน half หรือครึ่งของศีรษะนะครับเราขยับมาในโซนอีกซีกหนึ่งเพื่อการเชื่อมต่อเพื่อสร้างกรอบปลายชายแนวทุกสัดส่วนนะครับให้เขากลมกลืนนะครับหรือลักษณะของเนียนออกมาได้ดูเด่นหรือลักษณะของงามครับเสร็จแล้วเรามาใช้เป็น scissor cut หรือการไล่ลักษณะของการเลาะการ trim การเล็มทุกสัดส่วนนะครับบางทีนะครับต้องยอมจุดหลักนะครับบางครั้งนะครับปลายลายแนวหรือกรอบลักษณะของทรง จะให้เนียนได้นะครับ การที่ตั้งหวีนะครับ หรือการตั้งฉาก อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ สุดท้ายเรามา trim หรือมาเก็บในลักษณะโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของหูนะครับ อันนี้เพื่อให้หลักการหรือการทำงานออกมาได้เด่นชัดนะครับ เรามาดูนะครับว่าโซนของซีกด้านหลังนะครับ หรือลักษณะของรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของรูปหัวใจในส่วนของซีกด้านหลังนะครับ เรานะครับคัดหรือตัดในลักษณะของการใช้หวีรองนะครับ การคัดการตัดนะครับ เราใช้หวีกดเข้าไปเลยนะครับนับปลายกระดกนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ เหมือนกับเราขึ้นบันไดนะ1 2 3นะครับ4 5เช็คหนอซาซีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ จนลักษณะของ finish หรือจบของเช่นไทยนะครับ อันนี้เป็นการเล่ากันนะครับ เป็นการทำงานแบบนะครับบ้านๆหรือง่าย ๆนะครับ หรือในสไตล์ KTO ครับ สมัยก่อนนะครับเขามีตัวเขาเรียกว่าปัตเตอร์เลียนมือนะครับ <coughs> ไม่ทราบนะครับว่าช่างนะครับหรือน้องสมัยใหม่อาจจะไม่เคยเห็นไม่รู้จักนะครับ แต่นะครับอดีตการ <coughs> ตอนที่ออสเป็นช่างใหม่ๆนะครับ เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับออสเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนุชนาถบางลำพูบางกันพรมเขามีการนะครับเอาหลักการหรือการใช้เป็นปัตเตอร์เลียนนะครับเป็นลักษณะปัตเตอร์เลียนมือนะครับ ใช้เป็นมือสองข้างนะครับ ขาหนีบนะครับหนีบกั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 บตัดเหมือนปัตเตอร์เลียนนะครับ แต่เราใช้กำลังของมือนะครับ อันนี้เป็นปัตเตอร์เลียนมือนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ เสียดายมากนะครับว่าเราอยากจะได้อยากจะเก็บไว้แต่ณวันนี้มันเหมือนกับนะอันตรธานหรือหายจากไปแล้วนะครับ เป็นการมาครับมาเล่ากันนะครับ ว่าเป็นการเล่าสู่กันว่าอดีตการเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ที่เราทำงานหรือการตัดในกึ่งของผมสั้นๆเนี่ยเรามีปัตเตอร์เลียนมือนะครับนะเป็นนะครับครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรือการตัดในกึ่งของ short hair หรือเป็นแนวของผมสั้นในสกายนะครับคล้ายๆ skinhead นะครับมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนหลาย ๆ ท่านเข้ามาแล้วยังตามไม่ทันนะครับออสมีการ pan ไป 4 ช่องทางนะครับ TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเดียวนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะดูตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนถึง bridal makeup หรือลักษณะของงานหรือในแขนงวิชาต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการโชว์นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าออสเคยไปงาน World นะครับหรือไปกันต่างประเทศอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคอาการทำงานมาลงทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube แน่นอนครับ หลายท่านเข้ามาศึกษาและเรียนรู้แล้ว <coughs> อยากจะเข้าไปศึกษาต่อนะครับ เพียงท่านพิมพ์ว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ อาจจะเพราะว่าเราเคยไปแข่งนะครับ หรือไปเรียนรู้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราอาจจะเป็นตัวแทนของช่างผมไทย ไปแข่งที่เวน่าอิตาลีนะครับ หรือไปแข่งที่คาแนลหรือที่เมืองคานฝรั่งเศส หรือไปแข่งที่ลาสเวกัสนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ หรือไปแข่งที่รอสเตอร์ดัมนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือไปแข่งที่เฮลซิงกินะครับฟินแลนด์นะครับ หลักการของการทำงานเรียนรู้นะครับอ๊อดมา mix หรือมา pan ลงทางช่อง YouTube หลาย ๆ ท่านที่ชอบท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube เพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับสุดท้ายอ๊อดมีน้องใหม่ไฟแรงนะครับคือทางช่องเรียวนะครับ อันนี้ก็ open หรือเปิดนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกท่านที่มีศักยภาพการทำงาน ผมเชื่อนะครับ ทุกท่านมีความสามารถอยู่แล้ว ลอง present งานหรือ content งานของท่านใน